การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่2เสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ครับในเดือนพฤษภาคม 2564 ครับเราจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ครับว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นหากคุณนั้นไม่แน่ใจหรือว่าไม่มั่นใจว่าคุณนั้นเกิดในราศีใดคุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้ครับว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในราศีใดครับก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับคุณจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับในครั้งนี้ครับเราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของชาวราศีสิงห์นะครับในเดือนพฤษภาคม 2564 นี้ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ดวงชะตาการงานของชาวราศีสิงห์นั้นจะดีเอามากๆนะครับเรียกได้ว่าไพ่สองถ้วยจะพูดถึงการได้รับความช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนในเรื่องงานนะครับการทำงานหากพบปัญหาหรือว่าติดขัดสิ่งใดก็มักจะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุนชาวราศีในเรื่องงานอยู่เสมอครับในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆก็เรียกได้ว่าเป็นที่รักของทุกคนก็ว่าได้มักจะมีคนช่วยเหลือมีคนให้การสนับสนุนการทำงานก็ราบรื่นแล้วก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับอะไรที่เคยติดขัดจะแก้ไขได้อะไรที่เคยเป็นปัญหาจะสำเร็จได้ครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับในเดือนพฤษภาคมนี้ต้องบอกว่าดวงชะตาการงานของชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะพบกับความสำเร็จที่รอคอยหรือว่าการได้รับข่าวดีที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องงานที่คุณนั้นทำอยู่นะครับใครที่สมัครงานไว้รองานอยู่ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้งานนะครับในดวงชะตาการงานของชาวราศีสิงห์ต้องบอกว่าเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นเดือนที่ดีในดวงชะตาการงานของคุณเพราะฉะนั้นใครที่เคยพบกับปัญหาหรือว่าพบกับอุปสรรคในเรื่องงานก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ดีเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องพยายามให้เต็มที่ด้วยเช่นกันนะครับดวงชะตาการงานของชาวราศีสิงห์ผ่านพ้นไปครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่าเดือนพฤษภาคม 2564 นี้ดวงชะตาการเงินของชาวราศีสิงห์นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของชาวราศีสิงห์นะครับในเดือนพฤษภาคม 2564 ครับดวงชะตาการเงินของชาวราศีสิงห์นะครับเมื่อเปิดไพ่ขึ้นมานะครับก็ต้องบอกว่าดวงชะตาการเงินของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้จะมีทั้งเรื่องที่ดีและก็มีทั้งเรื่องที่จะต้องเฝ้าระวังนะครับในเรื่องดีเนี่ยก็ต้องบอกว่าการเงินจะเป็นลักษณะการเงินที่คล่องตัวแต่เป็นลักษณะการเงินที่เมื่อหามาได้ก็มักจะมีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายออกไปเก็บเงินไม่อยู่ครับในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณนั้นบริหารการเงินได้ด้วยความยากลำบากพอสมควรนะครับการเงินเมื่อหาเข้ามาได้แล้วก็มักจะมีเหตุให้เจอกับรายจ่ายที่ต้องจ่ายออกไปเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของรายรับรายจ่ายให้ดีนะครับชาวราศีสิงห์ทั้งหลายในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชาวราศีสิงห์ต้องระวังนะครับในเรื่องเงินเงินทองทองแล้วต้องระวังในเรื่องของการโดนหลอกการโดนโกงเพราะฉะนั้นให้ใครยืมเงินระวังจะไม่ได้คืนนะครับในดวงชะตาการเงินของชาวราศีสิงห์ต้องบอกว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มักจะมีเหตุให้ชาวราศีสิงห์จะต้องเสียทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็นเสียเงินก้อนใหญ่หรือเสียเงินเล็กๆน้อยๆแบบกระปิดกระปอยก็เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันครับและเมื่อถามถึงดวงโชคลาภนะครับต้องบอกว่าดวงโชคลาภก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับในเรื่องของโชคลาภก็พอมีแม้จะไม่ใช่โชคลาภก้อนใหญ่เพราะฉะนั้นหากถามว่าชาวราศีสิงห์เสี่ยงโชคได้ไหมก็ต้องบอกว่าเสี่ยงโชคได้เพียงแต่ว่าดูให้พอเหมาะพอสมก็แล้วกันนะครับดวงชะตาการเงินของชาวราศีสิงห์ผ่านพ้นไปครับในเดือนนี้ขอให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีวินัยทางการเงินให้มากนะครับจะใช้จะจ่ายอะไรก็ใช้จ่ายอย่างมีสติแล้วก็วางแผนการใช้เงินให้ดีนะครับแล้วคุณก็จะผ่านเดือนพฤษภาคม 2564 นี้ไปได้ด้วยดีนะครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพและสิ่งที่ต้องระวังกันบ้างนะครับว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีสิงห์มีเรื่องอะไรที่จะต้องระวังกันบ้างครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้นะครับต้องบอกว่าในดวงชะตาสุขภาพและสิ่งที่ต้องระวังของชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคม 2564 นะครับในเดือนนี้ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ชาวราศีสิงห์เองมีสุขภาพที่แข็งแรงดีนะครับถ้าจะมีปัญหาอะไรที่จะเกิดขึ้นก็มักจะเป็นความเครียดหรือว่าความวิตกกังวลใจนะครับหรือว่าอาการปวดศีรษะเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นนะครับในเรื่องของสุขภาพไม่ค่อยมีอะไรให้น่าเป็นห่วงนักแต่ในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยต้องระวังนะครับบางคนมีเกณฑ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเป็นลักษณะของการเกิดอุบัติเหตุหนักแล้วถึงขั้นต้องผ่าตัดก็เกิดขึ้นได้เช่นกันเพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะครับในเรื่องของการเดินทางหรือว่าในการทำสิ่งใดก็ตามขอให้ชาวราศีสิงห์นั้นใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบอยู่เสมอและก็ใช้ชีวิตด้วยความระวังระวัยรอบด้านนะครับเตือนไว้นะครับให้ระวังแต่ไม่ต้องกังวลใจนะครับขอเพียงแต่เรามีสติอยู่เสมอแล้วก็รู้ตัวในทุกๆการกระทำของเราเราก็จะสามารถดำเนินชีวิตได้อยู่ในความปลอดภัยแล้วครับเอาล่ะครับดวงชะตาสุขภาพและสิ่งที่ต้องระวังของชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคม 2564 นี้ผ่านพ้นไปนะครับเราจะมาดูกันที่เรื่องสุดท้ายครับนั่นก็คือดวงชะตาความรักนะครับว่าในเดือนพฤษภาคม 2564 นี้ดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์นั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์นะครับในเดือนพฤษภาคม 2564 ครับดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์ครับในเดือนพฤษภาคม 2564 นี้ต้องบอกว่าดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์นั้นนะครับจะดำเนินไปได้ด้วยดีนะครับไพ่ The Emperor จะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ที่เรียกได้ว่าคนคบหาหรือว่าคนที่กำลังดูใจกันอยู่ก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ด้วยดีต้องบอกว่าในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คนรักของชาวราศีสิงห์นั้นมีอิทธิพลกับคุณในหลายๆเรื่องนะครับในหลายๆสถานการณ์ที่คุณนั้นต้องตัดสินใจหรือในเรื่องสำคัญบางเรื่องก็เป็นได้ด้วยเช่นกันนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นเดือนที่อาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่ส่งผลให้เกิดความเครียดในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาหรือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้คุณคิดมากหรือว่าคิดลบไปเองอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นกันนะครับในดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์ถ้าเป็นคนโสดต้องบอกว่าในเดือนนี้มีเกณฑ์นะครับที่จะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่บางคนจะพบเจอความรักความสัมพันธ์กับชาวต่างชาติหรือไม่อย่างนั้นก็จะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าหรือว่าสูงวัยกว่าหลายๆปีก็เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคม 2564 นี้ผ่านพ้นไปนะครับ ก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและการงานรวมถึงดวงชะตาสุขภาพและสิ่งที่ต้องระวังนะครับ ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์นั้นในเดือนนี้นะครับ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ใช้หัวใจนำทางเวลาที่เผชิญปัญหาต่างๆนะครับ อย่าใช้อารมณ์นะครับ หรือว่าอย่าใช้นะครับ สิ่งที่เป็นโทสะในการที่จะเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์นั้นมีปัญหาได้นะครับ เอาละครับดวงชะตาความรักผ่านพ้นไปนะครับสำหรับวันนี้ชาวราศีสิงห์ท่านใดนะครับ ที่อยากจะเปิดดวงชะตาส่วนตัวแบบเจาะลึกในดวงของตัวคุณเองกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ LINE ID ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะสอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงฝากกดติดตามครับ ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วย จะได้ไม่พลาดการติดตามในการทำนายดวงชะตาของอาจารย์ปอนะครับ เอาล่ะครับ บุญรักษาเทวาอวยพร ชาวราศีสิงห์ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ